หนังสือขายดีประจำบูธหน่อยครับ
ครับผมอันนี้ทำโอสามหกนะครับก็ปีนี้อาจจะแนะนำสองเล่มนี้นะครับก็เป็นผลงานของคุณโรลี่แคทนะครับซึ่งเป็นนักวาดเว็บตูนชื่อดังนะครับผมจะมีเล่มนี้ก็คือชื่อว่าอาลัวกับสงครามขนมหวานนะครับแล้วก็เล่มนี้ครับฟาองครักษ์พิทักษ์หญิงจำเป็นครับก็ขายดีมากๆเติมตลอดทั้งงานเลยรวมถึงเล่มนี้นะครับก็เป็นเล่มโปรดของผมนะครับผมนั่นก็คือเซคิวพูดซิว่าฉันน่ารักครับ
ผมขอนิดเดียวครับอยากให้ spoil เนื้อหาเล็กๆน้อยๆล่อใจคนซื้อนิดนึงว่าเนื้อหาภายในเป็นไงบ้างครับ
ได้เลยเล่มนี้เนี่ยถือว่าฮอตฮิตมากๆนะครับในแอปพลิเคชัน ไลน์ Webtoon นะครับก็เป็นเล่มแรกที่มีเนื้อหาเทียบเท่ากับตอนหนึ่งถึงตอนสิบนะครับถ้าไหนที่อ่านเว็บตูนมาแล้วอยากจะสะสมในเวอร์ชันของมังงะก็อย่าพลาดนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับผมก็คือฟาองครักษ์พิทักษ์หญิงจำเป็นเนี่ยเดิมทีเขาก็โพสต์ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่ว่าเล่มนี้เป็นตอนพิเศษที่ยังไม่เคยมีที่ไหนท่านไหนที่เป็นแฟนตัวยงของคุณโรลี่แคทนะครับก็อย่าพลาดแล้วก็เล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะเริ่มทำสำนักพิมพ์แล้วนะครับก็บังเอิญพบพบกับผลงานของน้องคนนี้นะครับที่ทีสิทธิ์ที่หอศิลปศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับก็อยากจะเผยแพร่ผลงานของนักเขียนการ์ตูนรุ่นใหม่ๆก็เลยซื้อลิขสิทธิ์มาทำนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาลองอ่านดูครับ
ครับผมข้อที่สามเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีขอเล่มในดวงใจสักหนึ่งเล่มได้ไหมครับ
โอ้ก็ต้องเล่มนี้แหละเพราะว่าตอนที่ผมไปอ่ะน้องเขาเป็น นักศึกษาคณะ digital art นะครับซึ่งเขาได้ทำเล่มนี้เนี่ยเป็นเต็มๆเล่มเลยแล้วก็ผลงานของเขาโดดเด่นมากๆนะครับก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้นักอ่านรุ่นใหม่ๆนะครับได้รู้จักกับ ว่าที่ดาวดวงใหม่นะครับผมที่เป็นนักเขียนการ์ตูนรุ่นใหม่นะครับมาลองอ่านผลงานกันนะครับ
ก็ที่ถามถึงผลตอบรับหน่อยครับว่าถ้าวันที่ผ่านมาเนี่ยคนมาเดินงานแล้วก็รวมถึงคนรุ่นใหม่ในบูธเนี่ยเยอะไหมครับ
โอ้ก็เรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะครับเยอะกว่าที่คาดหวังค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือผมรู้สึกดีใจมากๆเลยว่าเราได้เป็นชุมชนได้เป็นหับของคนที่สะสมการ์ตูนไทยนะครับผมแล้วก็ได้เดินมาพบปะกับนักเขียนตัวจริงในวันที่เรามีจัดจัดกิจกรรมแจกลายเซ็นนะครับหรือว่าท่านผู้อ่านคนทั่วไปเนี่ยที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาได้ชี้ว่าเอ้ยนี่ร้านการ์ตูนไทยนะของนักเขียนคนไทยนะก็ดีใจมากๆที่เราได้ช่วยยกระดับผลงานของนักเขียนการ์ตูนไทยนะครับเข้าสู่งานระดับชาติอย่างงานมหกรรมของเราครับผม
ครับสุดท้ายครับฝากถึงแฟนๆหนอนหนังสือทั้งหลายเชิญชวนงานนี้นิดนึงครับ
ครับผมก็ไม่ได้มีเพียงแค่บูธอนิทามโอสามหกเท่านั้นนะครับแต่ว่างานมหกรรมหนังสือระดับชาติของเรานะครับเต็มไปด้วยผลงานของนักเขียนไทยนะครับแล้วก็สำนักพิมพ์ไทยชั้นนำนะครับมากกว่าสามร้อยรายรวมกว่าเก้าร้อยบูธนะครับผมก็อยากเรียนเชิญทุกคนมาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันมีกิจกรรมให้ทำมากมายนะครับสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ของแถมแล้วก็โปรโมชั่นเท่านั้นหลายๆบูธก็มีกิจกรรมพิเศษพบปะกับนักเขียนก็ดีนะครับหรือว่ามีเวิร์กช็อปก็ดีหรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับทุกเพศทุกวัยทุกคอนเทนต์จริงๆนะครับมีผลงานมากมายกว่าสองล้านเล่ม สองพัน ปกที่วางแผงครั้งแรกในงานนะครับผมก็เรียนเชิญนักอ่านทุกท่านนะครับวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับที่หห้าถึงหเจ็ด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ Melody of Books อ่านหรือยังฟังหรือเปล่าครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ